นายมาจังหวะเหมาะกับฉันอีกนะ แต่ก็คิดไม่ถึงว่านายจะมาถึงนี่ ช่วยได้ทันเวลาเลยล่ะ
เออ ขอบใจมากนะนารุโตะ ซาสึเกะคุง คิดอยากฆ่าฉันจริงๆ ถ้านารุโตะไม่มาช่วยป่านนี้เราคงตายไปแล้ว ด้วยมือของซาสึเกะคุง
ซาสึเกะ ซากุระจังเป็นเพื่อนหน่วยเจ็ดด้วยกันนะ
ฉัน เป็นแค่อดีต หน่วยเจ็ด
ตอนนี้คงเข้าใจแล้วนะ นารุโตะซากุระ ที่สิงอยู่ในตัวหมอนี่คือจิตสังหารของแท้ ซาสึเกะนะ ไม่ใช่ซาสึเกะคนเดิมอีกแล้ว
ซาสึเกะ
มีอะไร
เรื่องความจริงของอิตาจิ ฉันรู้จากโทบิแล้ว
ฮะ ความจริงของอิทาจิเหรอ
สำหรับฉัน ก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าที่หมอนั่นพูดเป็นเรื่องจริงหรือว่าโกหก แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไง ฉันก็เข้าใจสิ่งที่ นายทำอยู่
นารุโตะ ฉันเคยบอกนายแล้วนะ คนไม่มีพ่อแม่พี่น้องอย่างนายจะเข้าใจฉันได้ยังไง เป็นแค่คนอื่นก็หุบปาก
นารุโตะนะเขารักซาสึเกะคุงแค่ไหน ฟังข่าวลือร้ายแรงยังไง ก็ยังคิดว่าเป็นเพื่อนกันเสมอ ถึงทุกคนจะเล่นงานซาสึเกะคุง ก็มีแต่นารุโตะที่พยายามจะช่วยซาสึเกะคุงอยู่นะแม้กระทั่งตอนนี้
จะช่วยฉันงั้นเหรอ จากอะไร
ก็จะ
จากการแก้แค้นไง ฉันจะต้องช่วย นายออกไปจากบ่อโคลนความแค้นให้ได้
ไม่จำเป็นหรอกมั้ง เพราะฉันน่ะเปิดฉากการแก้แค้นไปแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้ ก็เพิ่งจัดการได้ไปหนึ่งศพ ศัตรูของอิทาจิไงล่ะ เพื่อให้ได้แขนข้างขวาแบบนั้น แกใช้คนของอุจิวะไปเท่าไหร่ คนที่ให้ความร่วมมือก็คืออิทาจิ แกหลอกให้เขาทำ
วิชาผนึกสี่ลับภายใน ซาสึเกะ ขอให้ห่างจากนั้นโต
เอาชนะทุกความร้อนในเมืองไทย ใหม่ Gatorade Citrus Quench
นายก็ได้กลายเป็น